นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ เมื่อนี้เป็นวันว่างว่างงานเจ้าภาพพวกศรัทธาพี่น้องทางไกลและไกล ไผกะมุ่งมาดไว้มาฟังเทศประชันเสียงฟังสำเนียงข้ารมผู้ใดสิดีเยี่ยม เตรียมตัวมาเสร็จสิ้นมีมาลาธูปเทียนบูชาไตรรัตน์แก้วสาแล้วจึงคอยมา ขอให้ศรัทธาเจ้าตั้งทิพย์โสดรอรับค่อยสดับฟังก่อนบอนสิดีไป นา ซื่อว่าโลกาพื้นเมืองคนมันบ่เที่ยงที่แรกบังเกิดขึ้นแปรปินระหว่างกลาง ต่อจากนั้นก็ถึงเขตมรณะบ่ว่ามีจริงหรือจนทุกคนบ่มีเวร ยกแต่เมธีเจ้าผู้สำเร็จได้วิโมกข์จังสิพ้นโลกนี้บวนเกี่ยวดังหมูเฮา องค์พระพุทธเจ้าจะเพิ่นเป็นห่วงนรชนคิดอยากขนมวลชนมวลมนุษย์หอดเมืองนิพพานอุ่น เพิ่นบ่มาวนเกี่ยวคือเฮาเจ้าทานข้ามโอคะสงสารพระนิพพานเป็นที่แล้วบ่มาของบ่วงกาม ถ้าบ่ถึงอย่างนั้นแม่นวนเกิดเมืองมนุษย์อยากให้เป็นคนดีมั่งมีสีแก้ว เพิ่นจึงตรัสสอนไว้ทำวินัยยาประมาทชาติว่ามนุษย์นี่หาได้ ยากยิ่ง ถ้าหากเราบ่รู้เรื่องเพศของวัดสิเป็นสัตว์เดรัจฉานต่ำซ้ำลงเรื่อย เพราะว่านรชนเชื่อวนเวียนกลับกอกเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็หายบ่มีมันเที่ยงชาน ด้วยเหตุนั้นไผอยากเกิดเป็นมนุษย์ควรมาบำเพ็ญธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ ได้แก่ตัวศีลหารักษาเอาอย่าว่างปล่อยพวกพ่อแม่และลูกเต้าควรรู้ผู้สุคน เออตัวเบื้องต้นตนได้แก่ป่านาให้อภัยสัตว์สาอย่าล่วงเกินเกินเสินขา อทินนานั้นอย่ามีใจลักผู้อื่นอย่าลืนของเพิ่นห้ามวางไว้ อย่าสิเอา ข้อสามอย่าได้เว้าเมียท่านสู้ซี่ให้รักษากาเมอย่าล่วงเกินเสินวาว รักษาเอาจนเฒ่าบ่เร่ร่วนเว้าไม่พุทธองค์เพิ่นบอกไว้อย่าล้วนลึงแม่นบ่ดี ข้อสี่นั้นรักษาฝ่ายวาจาตัวมุสาอย่าตอแหละแง่งอนหลายลิ้น รักษาสัตว์จริงใดเสมอเดี๋ยวรักษาชีพนอกจากตัวมุสาตัวสุราต่อท้ายรักษาไว้ อย่าสิลาย ผู้ใดรักษาบ่ได้ประมาทในศีลจึงเกิดเป็นมวลมนุษย์บ่เปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยน ซื่อว่าศีลศีลนี้โยมศรัทธายาแหนงนายรักษาไว้หลายๆตายแล้วไปเกิดมนุษย์บ่เที่ยงแท้บ่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใด ถ้าพวกเจ้าอยากได้ไปเกิดเมืองสวรรค์ควรรักษาเทวธรรมอยู่ทุกวันแลงเช้า จำเอาเด้อโยมเฒ่าเทวธรรมมีสองอย่างถ้าหากว่าพวกหมู่เจ้ารักษาได้ประเสริฐดี ข้อหนึ่งนั้นคือหิริความละอายกระด้างในการกระทำบาปกรรมบ่หาญกล้า โอตตัปปะกลัวยานบาปกรรมสินำทรงตกลงเลยบ่กล้ากระทำให้ฝ่ายเดียว ไผผู้รักษาได้บ่ลืมนายเทวธรรมนำให้ถึงความสุขสู่สวรรค์หลายสาร มีของงั้นระงมกองมโหรีแก้มปี ยิ่งกว่าสุขในโลกนี้อยู่สวรรค์บุญลาเจ้าทางสิเท้าแม่นบ่มี นอกจากนี้ไผอยากเกิดเป็นพระอินทร์สักกรินมัคควานพานนครเป็นเจ้า รักษาเอาพระธรรมไว้วัตบทเจ็ดอย่างเช่นว่าเรียงมารดากล่าวว่าจาเรียบร้อยบ่หวงขีตานีเหนียว ละความโกรธเครียดให้และเคารพคนชรารักษาสัตย์ความจริงบ่สักส่วนเสลอ พอแต่มอระมังเมียนพอแต่มอละนั่งเมียนไกดินแดนทินจักที่ได้เกิดเป็นพระอินทร์มีสนมอยู่เฝ้า ซ้ายขวาแกว่งวี บ่มียากดีดีมีเครื่องประสานเสียงสับสำเนียงไพเราะวิเวกหวานปานอ้อย มากระดิ่งน้อยแขวนห้อยล้มต้องจังแม่นงาม บ่อยากหอดเขาหอดน้ำมันหักเราเกิดมาเองเป็นเพราะบุญสมภารวาสนาพา ได้ ทั้งของกินของใส่แพร่พันกำมะเยทั้งผ้าปวนโมลีมัสลินสะอาดสิ้นทรงแล้ว เก่าบ่เป็น ไผอยากเป็นอย่างนี้ให้ค่อยมันกระทำเพียรเหมือนพระองค์ตรัสสอนบอนหมายคง ได้ ไผอยากไปถึงสันมหาพรหมบอนฉันเล่ารักษาเอาเถิดหน้าพระองค์ตรัสสอนบอน หมายคง ไผอยากไปถึงสันมหาพรหมบอนฉันเล่ารักษาเอาเถิดหน้าพระองค์เล่าประทาน พรหมวิหารก่อเกื้อสี่อย่างประมวลหมายตายแล้วไปเมืองพรหมนักสนมพ่อเตือน ถือเอาพรหมวิหารคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไว้ในใจ อย่าลืมลาย ย่อมจักได้สมหมายคือฉันจะบอกให้ จำไว้ อย่าสิลืม อย่าสิลืมโอ้ โอ้ โอ้ยละนา